โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม CS:GO นั่นเองซึ่งวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องอีกแล้วเหรอ ก็วันนี้มีทั้งหมด 4 กล่องนะครับ ซึ่งกล่องที่ผมได้นี้ผมไม่ได้เติมเงินนะ ผมได้มาจากการขายกล่องที่ drop มาจากในเกมมูลค่าประมาณ340 บาท ก็ได้มาเป็นกุญแจ 4 ดอก แล้วก็บวกเงินนิดๆของผมที่มันเหลืออยู่ก็ได้มาเป็นกุญแจ 4 ดอกเนี่ยแหละครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับการเปิดกล่องในครั้งนี้แน่นอนครั้งที่แล้ว 12 กล่องไม่ได้ เฮียอะไรเลยจริงๆ ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเราจะได้มีดหรือเปล่า และ special item ไปเลยลุย เฮ้ย กาลิว AR ผ่านไปแล้วว่ะ สีเหลือง สีเหลือง สี โอ้ อันนี้มีแล้วผมมี StatTrak ด้วยเหอะประเด็น หมดไปแล้วหนึ่งกล่อง อ้อแย่มาก โหแล้วถลอกก็นะ กากมาก Field Test ปะต่อ ไปเลย เฮ้ย อ๋ออ๋อ no โอ้โห StatTrak MP7 ก็ ไม่ดีเลยสักกระต้อยหนึ่งราคามัน2 บาทได้มั้ง หรือ5 บาทนั่นแหละชิบหาย อีก2 กล่อง ไป เฮ้ยทำไมมันได้ยากเย็นขนาดนี้วะเนี่ย นี่ผมอุตส่าห์ drop มาแล้วกว่าจะ drop ได้นี่มันอ๋ออันนึงเก็บ ชิบหาย เฮ้ย ผมก็คิดว่าจะไม่เติมอีกแล้วก็จะ เก็บไว้นี่เรานั่นแหละ มันก็ทำให้ผมตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า เราจะไม่สนใจกับการเติมอะไรอีกแล้ว ก็ไปลุยกันกล่องสุดท้ายเลยแล้วกัน ลาก่อน สีเหลือง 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 อ๋ออ๋อโหไอ เวนเอ้ย ก็จบไปแบบสั้นๆ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับการเปิดกล่องในครั้งนี้ bye จ้า bye จ่าย bye ยูฮูเจ๊งนี่ครับ จาก 360 กว่าบาท รวมกัน 10 บาท ไอสี่อันเนี้ยประมาณ 10 บาทก็ bye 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 ลาก่อน